สวัสดีครับ วันนี้เมื่อมาอัปเดตในส่วนของแผนน้ำมันนะครับ หรือว่า WTIUSD นั่นเองนะครับ จากเมื่อวานนะครับก็จะเห็นได้ว่าเขาเริ่มมีการกลับตัวเนาะ ซึ่งการกลับตัวในโซนนี้ก็จะอยู่ในโซนที่เป็นเหมือน hidden demand นะครับจากกรอบฝั่งซ้ายมือ นะครับ มีการสะสมของราคาขึ้นนะครับ ผ่านมาระหว่าง gap เนาะ และก็ยังไม่สามารถปิด gap ได้สมบูรณ์นะครับอ่าก็ปิด gap ไปประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หลังจากนั้นก็เกิดการดึงราคาขึ้นเนาะ เดี๋ยวมาดูใน time frame เอช โฟร์ กัน จาก time frame เอช โฟร์ นะครับ ก็ เกิดการดันราคาขึ้นเนาะ เป็นการ break out นะ แล้วก็ปิดแท่งเทียนสวยเลยนะครับ อ่า เกิดการทำเหมือน เป็น pattern นะครับ double top นะครับ อ่า ขออภัยครับ double bottom เนาะ อ่า double bottom ดันราคาขึ้นไปเลย ตอนนี้ก็ติดโซนแถวโซน supply นะ ซึ่งมีโซน supply สำคัญนะครับ ตามแนวเทรนด้วยนะครับ อ่า ประมาณ เจ็ดสิบเก้าจุดหนึ่ง นะ อืม ถ้าหากยืน เจ็ดสิบเก้าจุดหนึ่ง ได้เนี่ย อ่า มุมมองต่อไปนะครับ อ่า ประมาณ แปดสิบจุดห้า นะครับ แปดสิบจุดห้า ครับ แล้วก็ แปดสิบสองจุดเก้า เนาะ ซึ่งเป็นแนวต้านนะครับ อ่า ในกรอบนี้เลย ถ้าหากยืนราคาได้ เหนือ เก้าสิบ เจ็ดสิบเก้าจุดหนึ่ง นะครับ อ่า โดย demand ถัดไปเนี่ย มองว่า เจ็ดสิบห้าจุดสี่ นะครับ ก็เป็นแนวที่เขาจะต้องมาปิด gap ให้ได้เนาะ อ่า แล้วก็ เจ็ดสิบสองจุดสี่ศูนย์เก้า นะครับ อ่า ซึ่งเป็นเหมือน demand นะครับ Rally Base Rally ที่เขาส่งราคาขึ้นมานั่นเอง และสุดท้ายนะครับก็ หกสิบแปดจุดเก้า ครับ อ่า ประมาณนี้ เดี๋ยวต้องมาดูในส่วนของวันนี้นะครับ อ่า ว่าจะเกิดการดันราคาขึ้นไปได้ไหม หรือว่าอาจจะติดตามแนวเทรนนะครับ อ่า แต่จะเห็นได้ว่าเขามีการเบรก เนื้อนะครับ เป็นแท่งเทียนแล้วเป็น engulfing ด้วยนะครับ อ่า เดี๋ยวต้องรอดูนะครับว่าเขาจะขึ้นมา retest ในส่วนของเทรน ที่เขาเบรกมาในตอนแรก เท่าไหร่นะครับ อ่า มุมมองก็ประมาณนี้เนาะ ในส่วนของ supply ประมาณ แปดสิบจุดแปด แล้วก็ เจ็ดสิบเก้าจุดหนึ่ง ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ